สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสี่โมงเย็นแล้วครับ ผมอยู่บนหลังคาเรือลำที่สองนะครับที่เปลี่ยนมากลางทาง กำลังมุ่งหน้าสู่เสียมเรียบนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นการเดินทาง ช่วงสุดท้ายนะครับแล้วก็ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยัง สองฝั่งยังเวิ้งว้างไปหมดนะครับไม่เห็นอะไรเลย ก็คือไม่เห็นฝั่งนะครับ ยังเป็นผืนน้ำเวิ้งว้างอยู่นะครับของทะเลสาบ เขมรหรือโตนเลสาบนะครับ เป็น ภาพที่น่ามหัศจรรย์นะครับเพราะว่าเวลาเราคิดถึงทะเลสาบหรือว่าแหล่งน้ำบนบกเนี่ยฮะ เราจะไม่นึกว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะฮะ จริงๆช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับแล้วก็หลาย หลายที่เนี่ยก็ตอนที่ออกมาเนี่ยระดับน้ำเนี่ยมันลดลงแล้วช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันจะเยอะกว่านี้อีกครับ ตามข้อมูลของเรือเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณ เดินทางประมาณห้าชั่วโมงแต่ตอนนี้เนี่ย มาสี่โมงเย็นแล้วครับออกมาเจ็ดโมงครึ่งก็ สงสัยจะเป็นเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วมั้งครับเนี่ย ผมว่าต้องอีกอย่างน้อยอย่างน้อยก็ต้องสักชั่วโมงกว่าๆถึงจะถึง เสียมเรียบนะครับท่าเรือเสียมเรียบแล้วจากเสียมเรียบเนี่ยจะต้องต่อรถเข้าเมืองเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าสงสัยต่อไปเรือเนี่ยคงจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าค่าเรือนี่ก็แพงกว่าค่ารถนะครับสามสิบห้าเหรียญเนี่ยแพงกว่าเท่าเท่าครึ่งนะฮะ แล้วก็ยิ่งถ้าเดินทางช้าอย่างนี้เนี่ย ต่อไปก็คงจะไม่เหลือครับ เป็นแต่ความทรงจำนะฮะ เป็นด้านหน้าเรือครับ นี้เป็นคนมีชาวบ้านมาหาปลาครับ เขามาจากบ้านหมู่บ้านประมงแถวนี้แหละครับ นี่กำลังดึงอวนขึ้นมาครับ จับภาพไม่โดนครับมันกว้างมากทะเลสาบเนี่ยพอซูมเข้าไปแล้วคาดเคลื่อนนิดหน่อยเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นฝั่งด้านจังหวัดพระตะบองนะครับเขมรก็เรียกบัดดำบองนะครับทางทิศตะวันตกอันนี้เรากำลังมุ่ง เหนือขึ้นไป แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ